มิงกะลาบา แล้วก็สบายดีชาวสปปลาว รวมกระทั่ง เอฟ ซี ชาวไทยนะครับ ผมดอกอ้อจุกรูนะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆที่รักและก็เมตตาเอ็นดูผู้ชายคนนี้ ดอกอ้อจุกรูก็ผู้ชายคนธรรมดาเนาะที่มาสร้างตำนานสร้าง TikTok แล้วก็เกิดกระแสเป็นไวรัลมีผู้ติดตามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ขอบคุณจากหัวใจครับเนาะไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติไหนเนาะแล้วก็เป็นชาติพันธุ์ใดๆหรือเผ่าไหนเนาะม้งกะเหรี่ยงมูเซอร์อะไรก็แล้วแต่รวมกระทั่งชาติพันธุ์นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ชาติไหนในในโลกใบนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากๆจากหัวใจผู้ชายคนนี้ ผู้ชายบ้านๆธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่สร้าง TikTok แล้วก็เกิดกระแสเป็นไวรัลทุกคนรักและก็เมตตาและก็ชื่นชอบนะครับก็อย่างที่บอกว่าเนาะดีใจนะครับ ดีใจที่การทำคลิปของผม คือสามารถเข้าไปอยู่ในใจพี่ๆน้องๆได้นะครับ พี่น้องณวันนี้นะเหล่าบรรดา เอฟ ซี ผมเยอะมากเนาะ <laughs> ทั้งคนไทยเองแล้วก็ชาวสปปลาว แล้วก็ชาวเมียนมานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รักและก็เมตตาผมเด้อณวันนี้มีหลายคนหลายท่านที่เข้ามาดูคลิปผม แต่ยังไม่ตัดสินใจที่จะกดติดตาม อันนี้ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เพราะมือถือมันเป็นของคุณ ไม่ใช่เป็นของผมเนาะ <laughs> แต่ก็วันใดถ้าผมทำคลิปแล้วมันเป็นไวรัลคลิปแตกทันที ผู้ที่ติดเขาเรียกว่าผู้ติดตามมันจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติของมันเนาะ <laughs> วันนี้อ่ะผมทำคลิปเออะไรนะทำคลิปไม่มีบัตรประชาชนไม่ใช่เป็นคงไม่ดี <laughs> ไม่มีใบบัตรประชาชนไม่เป็นคงไม่ดี ฉันเป็นพม่า นี่แหละครับ คลิปแตกอีกแล้วครับเนาะสองคลิปก็คลิปนั้นก็จะทะลุสี่แสนอีกคลิปหนึ่งก็จะทะลุสองแสนเนาะคู่กันเลยคู่กันเลย ผมก็เลยจะแบบมาทำคลิปขอบคุณเหล่าบรรดา เอฟ ซี ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับเนาะชาวสปปลาว แล้วก็ชาวเมียนมาหรือพม่าเนาะขอบคุณจากหัวใจครับ ติดตามผมดูไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้มันมีเสน่ห์ตรงไหน ผู้ชายคนนี้ทำอะไรมันมันมันสรรหาเขาเรียกว่าสรรหาที่จะทำเนาะเนาะอันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายคอมเมนต์นะครับ ในคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับพม่านะครับ ได้ใจผมอะได้ใจแต่ผมแปลแปลไม่ออกแล้ว แต่เขาส่งเป็นรูปรูปสัญลักษณ์หัวใจแล้วก็ทำมือ love love แล้วก็ขอบคุณอะไรเงี้ยเนาะเห็นอยู่แล้วก็ดีใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากนะครับ ช่องน้อยๆของผม ดอกอ้อจุกรูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้กับทุกคนด้วยนะครับเนาะขอบคุณจากหัวใจผู้ชายคนนี้ครับ จะพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็ฝึกฝนให้เรียกว่าคลิปผมมันเป็นไวรัลนะครับ ผมจะเรียกว่าอะไรอ่ะต้องบอกว่าผมจะทำให้พัฒนาให้ไปให้มากกว่านี้ครับ จะไม่หยุด จะไม่หยุดแค่ตรงนี้ครับ เมียนมา <laughs> เมียนมา แล้วก็มิงกาลาปา <laughs> love love แล้วชาวสปปเนาะสบายดี ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม Thank you very much เย้ love love <laughs> มิงกาลาปา